สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานหกล้อซิ่ง วันนี้จะพามาดู ช่วงล่างนะครับ มารีวิวรถ บรรทุกอ้อยนะครับ ว่า ช่วงล่างของรถบรรทุกอ้อยนี่จะแน่นขนาดไหนนะครับ เพื่อแนวทางมีคนเอาไป ทำอีแตนนะครับ ปั้นอีแตน ตัวนี้เป็นรถ อีซูซูเอลนะครับ เป็นรถ อีซูซูเอล นะครับ เครื่อง เจ็ดสิบสี่ แรงนะครับ คันนี้ถ้าตามคู่มือคู่มือแล้วก็ จะเขาให้บรรทุกได้แค่ ห้า ตันนะครับ แต่คันนี้นะครับ พอมาปรับเปลี่ยนช่องช่วงล่างแล้วก็ ใส่ได้ถึง สิบเอ็ด ตันเลยนะครับ เอามาดูชุดคานหน้าก่อนนะครับ ชุดคานหน้านะครับ เสริมแหนบข้างละหนึ่งตัวนะครับ แต่ว่าชุดเบรกเป็นดุมเบรกเดิมกระบอกเบรกเดิมทั้งหมดนะครับ เอามาดูชุดเพลาหลังนะครับ ชุดเพลาหลังนี่เสริมแหนบอีกข้างละสามตัวนะครับ ตัวนี้ ซับคันซีนะครับ นี่นะครับซับ ซับตัวบนแล้วก็ซับ ซับในคันซีอีกหนึ่งหนึ่งครั้งนะครับ จะได้แข็งแรงนะครับ แล้วก็ เพิ่มเป็นสโลเกียร์กลางนะครับ เพื่อทดรอบนะครับ เวลาออกไร่มันจะไม่ได้ อันตรายนะครับ เพลาท้ายเป็นเพลา อีซูเอล เจ็ดสิบสี่ แรงนะครับ เป็นเพลาหกล้อริกนะครับ ตัวนี้จะได้กว่า เพลา เพลาร้อยสิบนะครับ จะได้กว่าเพลาร้อยสิบแต่ว่าเป็นหกล้อแล้วนะครับ ชุดพวก เอ่อเพลา ดอกจอกพวก เพลาใบสีอะไรประมาณนี้นะครับ ภาษาช่างครับ ก็จะเล็กกว่าร้อยสิบนะครับ ตัวนี้เพลาข้างก็จะเล็กนะครับ เป็นเพลาของอีซูครับ ตัวนี้แล้วก็น่า พอเป็นเพลาตัวนี้แล้วก็ จะเป็นของร้อยสิบนะครับ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วก็ ร้อยสิบห้าธรรมดา แล้วก็น่าจะเป็นร้อยสิบห้าสั่งรุยแล้วก็ เอฟ บี อาร์ เลยนะครับ เป็นเฟียง F เลยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นหกล้อ เป็นเพลาหกล้อเล็กสุดนะครับ แล้วก็มาเป็นร้อยสิบ แล้วก็ร้อยสิบห้า ร้อยสิบห้า ร้อยสิบห้าสั่งรุย แล้วก็ เฟียง เอฟ บี อาร์ ที่อยู่ใน เอ่อ ไอ้ร็อกกี้ครับ ร็อกกี้ร้อยเจ็ดห้าครับ ตัวแรก จะเป็นเฟียง F นะครับ อ่านะครับ คัสซีคันนี้ ตอนแรกจะเป็นรถน้ำนะครับ คัสซีตัวนี้จะสุดแค่ตรงนี้นะครับนี่ กลาง กลางเต้าแหนบเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้เหล็ก รางหน้าห้านะครับ ต่อออกไปอีกนะครับ ต่อไปอีกประมาณ ห้าสิบเซนนะครับ ประมาณประมาณห้าสิบเซนได้นะครับ ครับแต่ว่าพวกตรงพวกอะไรก็เป็นตรงไม้อยู่ครับ ตรงไม้หน้าสีนะ ตรงไม้หน้าสีหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัวนะครับ ไม่มีหักนะ นี่ครับอันนี้เป็นตัวนี้เป็นเดิมๆนะครับ ภายในเดิมๆของ Isuzu Isuzu เอลเนาะ เกียร์ตัวนี้ก็ จะเป็นเกียร์คอนะครับ Isuzu เอลตัวนี้จะเป็นเกียร์คอนะครับ เกียร์ตัวเดียวกับ Isuzu บี ยู เอ้ยเอ้โตโยต้า บี ยู ครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูนะครับ ผมจะวันนี้ก็จะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ดูนะครับ ว่าเกียร์นะครับ มันแตกต่างจากเกียร์สายเกียร์ธรรมดายังไงนะครับ เกียร์ตัวนี้ ก็คือเหมือนเหมือนกันครับห้าเกียร์เดินหน้า แต่ว่า ลักษณะการเข้าเกียร์มันอยู่มันอยู่ลายลายอย่างนี้เฉยๆนะครับ ก็ก็ถ้าเห็นอย่างนี้ก็ นึกถึงเกียร์เกียร์ธรรมดา ไอเกียร์สายเหมือนเหมือนเหมือนรถธรรมดาครับ สมมติเกียร์หนึ่ง รถธรรมดาขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตบก็หาตัวเองแล้วดันขึ้นนะครับ แล้วก็เรามาเอจินตนาการว่าตัวนี้เป็นตั้งนะครับ อยู่อย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วมาจินตนาการว่ามันอยู่ตะแคงนี้ก็ตบขึ้นสุดนะครับ แล้วก็ ดันไปข้างหน้านะครับ จะเป็นเกียร์หนึ่ง อ่าใส่ยาก นี่นะครับ ตบถอยหลังก็จะเป็นเกียร์สอง กลางๆดันไปข้างหน้าเฉยๆก็เป็นเกียร์สาม ดึงถอยหลังมาก็เป็นเกียร์สี่นะครับ แล้วก็ตบลงสุดนะครับ ตบลงสุด เดินหน้านะครับ จะเป็นเกียร์ห้า แล้วก็ตบลงสุด ตบลงสุดนะครับ แล้วก็ถอยหลังจะเป็นเกียร์ถอยนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคันสโรนะครับ คันโร <laughs> อ๋อทำไมลิ้นผมรัวแท้วันนี้ไหม คันสโรนะครับ มีห้าเกียร์เดินหน้านะครับสโล หนึ่งเกียร์ถอยแต่ว่าล็อกไว้นะครับ อ่าไม่ให้ อ่า ใส่ได้นะครับ เพราะว่ากลัวมันหลงนะครับ มันหลงเกียร์นะครับ เวลาคนแก่คนอะไรขับนะครับ ผมไม่ได้ขับคันเดียวเนาะคันนี้ มีห้าเกียร์เดินหน้า บวกตัวนี้เป็นห้าเกียร์ก็ ถ้าไล่อยู่จริงๆ ถ้าถ้าใส่ slow อยู่จริงๆ ก็ ใส่ตั้งแต่ slow สอง low สาม low สี่ low ห้านะครับ low หนึ่งกับ low ถอยไม่ค่อยได้ใส่นะครับ เพราะว่า ขนาด low สองนี่ก็กำลังเหลือๆนะครับ ไม่ไม่หมดสักทีนะครับ low สามนี่มีมีหมดบ้างนะครับกำลัง นะครับ ก็ไม่มีอะไรบ้างครับ ไม่มีอะไรมากครับ อันนี้เป็นรถน้ำ เป็นรถ ซื้อต่อมือมานะครับ สองหมื่นนะครับ เชื่อไหมครับ อันนี้คือเกียร์ฝากนะครับ เกียร์ฝากปั่นปั๊มน้ำนะครับ นี่ท่อเสียครับ ปีนี้ว่าจะเดินใหม่อยู่ อันนี้นะครับ เพลาเล็กนะครับ ข้อเสียเลยนะครับ น็อตวาล์วข้างจะเป็นเบอร์สิบสี่ครับ สิบสี่เป็นตัวเมียร้อยจับเฉยๆนะครับ แต่ว่าทีนี้ ไอเราตาบเกลียวใหม่เลยครับ เป็นน็อตเบอร์สิบเจ็ดครับ เป็นตัวผู้ขันเข้าไปบีบตัวนี้ไว้เฉยครับ หายห่วงครับ แต่ว่า อันนี้ ไม่ได้เอา อะไรรองแล้วก็ไม่ได้ขันนะครับ มันหลวมนะครับ ก็ใช้ดีนะครับ ไม่ไม่เคยเป็นอะไร มีแต่เพลาข้างขาดเฉยๆนะครับ เพลา ใบสีพวก เฟืองเดินหมูอะไรก็ไม่เคยแตกนะครับ ลูกหำมันนะครับ เฟืองท้ายนะครับ ภาษาอีสาน หำรถบ่เอิ้น นะครับ ก็ไม่เคยแตกเทียนะครับ มีแต่ เพลาข้างนะครับเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ